สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำให้รู้จักกระบวนการขึ้นรูปโลหะเบื้องต้นแบบต่างๆกันนะคะ วัตถุประสงค์ในการรู้จักกระบวนการขึ้นรูปโลหะคือ รู้ความสำคัญของการขึ้นรูปโลหะ รู้จักประเภทของการขึ้นรูปโลหะแบบต่างๆ และสามารถบอกข้อแตกต่างของการขึ้นรูปโลหะในแต่ละวิธีได้ กระบวนการผลิตวัสดุประเภทโลหะทำได้หลากหลายกระบวนการ ซึ่งแบ่งออกเป็น หนึ่ง. Solidification process อาศัยกระบวนการการแข็งตัวในการขึ้นรูป ได้แก่กระบวนการหล่อโลหะ สอง. Deformation process การเปลี่ยนรูปโลหะในช่วงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างถาวร โดยอาศัยแรงทางกลแบบต่างๆ มาทำให้โลหะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือที่เรียกว่าการขึ้นรูปโลหะด้วยแรง สาม. Material Removal Process การตัดชิ้นส่วนของโลหะออก เพื่อให้ได้รูปร่างตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการ cutting การ grinding หรือการ finishing สี่. Particulate Processing หรือ Powder Metallurgy กระบวนการขึ้นรูปโลหะผง ห้า. Surface Processing Operation หรือ Surface Engineering เช่นการ coating หรือ plating ซึ่งเป็นกระบวนการเคลือบผิวแบบต่างๆ หก. Assembly Operation กระบวนการประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เช่น การเชื่อม ซึ่งถ้าพูดถึงกระบวนการขึ้นรูปโลหะ ส่วนใหญ่แล้วจะหมายถึงการขึ้นรูปโดยอาศัยแรงทางกล หรือกระบวนการ deformation process นั่นเอง พื้นฐานการขึ้นรูปโลหะ แบ่งออกเป็น หก กรรมวิธี หนึ่ง. กรรมวิธีการขึ้นรูปเบื้องต้น เป็นกระบวนการเตรียมวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติ หรือการสังเคราะห์นำมาผ่านกระบวนการผลิตขั้นตอนแรก ให้กลายเป็นโลหะกึ่งสำเร็จสำหรับนำไปเป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิตอื่น ๆ ต่อไป เช่น การผลิตเหล็กกล้า เหล็กหล่อ การผลิตเหล็กดิบหรือ pig iron โลหะกึ่งสำเร็จรูปหรือ ingot สามารถแบ่งออกเป็น สาม ชนิดคือ หนึ่ง. Bloom เป็นแท่งโลหะที่มีพื้นที่หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดพื้นที่หน้าตัดจะมีขนาดอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางมิลลิเมตร สอง. Billet เป็นแท่งโลหะที่มีขนาดเล็กกว่า bloom มีขนาดพื้นที่หน้าตัดตั้งแต่ สี่สิบคูณสี่สิบ ตารางมิลลิเมตร และ สาม. Slab มีพื้นที่หน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดความกว้างต่ำสุด สิบ นิ้ว และหนา หนึ่ง นิ้วครึ่ง สอง กรรมวิธีการแยกส่วนของวัสดุ ถือเป็นกระบวนการตัดเฉือนโลหะให้แยกออกจากกันด้วยคมตัด ซึ่งคมตัดทำมาจากเหล็กหรือเครื่องมือพิเศษ ในการตัดเฉือนจะปราศจากเศษชิ้นงาน สาม กรรมวิธีการต่อ เป็นกระบวนการประกอบชิ้นงานหลาย ๆ ชิ้นเข้าด้วยกัน เช่นการเชื่อมต่อ หรือการเชื่อมต่อด้วยการยึดด้วยสกรู สี่ กรรมวิธีการเคลือบผิว เป็นกระบวนการเคลือบสารต่างๆ ลงบนผิวชิ้นงาน เพื่อป้องกันผิวชิ้นงานไม่ให้เกิดการสึกหรอจากการกัดกร่อน หรือเพื่อเพิ่มความสวยงาม ห้า กรรมวิธีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของวัสดุ เพื่อเตรียมวัสดุให้เหมาะกับสภาพการใช้งานจริง หก กรรมวิธีการขึ้นรูป เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของชิ้นงานโดยอาศัยแรงทางกล เช่น แรงดึง แรงกด แรงอัด ทำไมต้องรู้จักกระบวนการผลิตหรือกระบวนการขึ้นรูปโลหะ กระบวนการผลิตเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุ เพื่อให้วัสดุมีรูปร่างหรือรูปทรงที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้งาน กระบวนการผลิตจะประกอบไปด้วยกระบวนการ process และระบบ system ซึ่งทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุตามข้อจำกัด ทำให้ได้มาซึ่งวัสดุที่มีรูปร่างตามที่ต้องการแล้วสามารถนำไปใช้งานได้ การขึ้นรูปภายใต้สภาวะอุณหภูมิ แบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันคือ การขึ้นรูปเย็นและการขึ้นรูปร้อน การขึ้นรูปเย็นเป็นการขึ้นรูปโลหะณอุณหภูมิห้อง ซึ่งมีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ระหว่างทำการขึ้นรูป โลหะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผลึกภายใน จะเปลี่ยนแปลงเฉพาะรูปทรงภายนอกเท่านั้น ข้อดีของการขึ้นรูปเย็นคือ ขนาดรูปทรงและพิกัดความเผื่อของชิ้นงานจะมีความแม่นยำสูง สอง ผิวชิ้นงานที่ได้จะมีคุณภาพ มีผิวที่เรียบ สาม เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความเครียดตกค้างภายในชิ้นงาน เพื่อเพิ่มความแข็งและความแข็งแรง สี่ ประหยัดต้นทุนการผลิต ห้า มีสมบัติเชิงกลที่ดี ทนแรงดึง แรงอัด และแรงเฉือนได้ดี ส่วนข้อเสียของการขึ้นรูปแบบเย็นคือ ต้องใช้แรงและกำลังในการขึ้นรูปสูง เกิดความเค้นตกค้างภายใน ทำให้มีข้อจำกัดต่อการขึ้นรูป และบางครั้งต้องนำชิ้นงานมาอบอ่อนเพื่อคลายความเครียดก่อนนำไปใช้งาน ส่วนการขึ้นรูปแบบร้อน เป็นการขึ้นรูปโลหะณอุณหภูมิวิกฤต หรือ Recrystallization Temperature ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผลึกภายในของชิ้นงานหลังจากการขึ้นรูปร้อน ข้อดีของการขึ้นรูปแบบร้อนคือ ใช้แรงในการขึ้นรูปและกำลังในการขึ้นรูปต่ำ ไม่มีความเครียดตกค้างภายในชิ้นงาน สามารถขึ้นรูปชิ้นงานที่มีความซับซ้อนได้ และชิ้นงานที่ได้มีสมบัติทางกลเท่ากันทุกทิศทาง ส่วนข้อเสียของการขึ้นรูปแบบร้อนคือ ใช้พลังงานในการขึ้นรูปสูงมาก ได้ผิวสำเร็จชิ้นงานที่ไม่ราบเรียบอาจมีขรุขระบ้างเนื่องอาจเกิดการออกซิเดชันที่ผิวของชิ้นงาน อายุการใช้งานของแม่พิมพ์ต่ำ สุดท้ายคือต้นทุนในการผลิตสูง การแบ่งประเภทของการขึ้นรูปโลหะจะพิจารณาจากแรงที่มากระทำต่อชิ้นงานเป็นหลัก ได้แก่แรงกดและแรงดึง แรงดึง แรงกด แรงดัด และแรงเฉือน ตัวอย่างการขึ้นรูปภายใต้สภาวะต่างๆ เช่น การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการอัด ได้แก่ การรีด การขึ้นรูปแบบแม่พิมพ์เปิด การขึ้นรูปแบบแม่พิมพ์ปิด การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการอัดและการดึง ได้แก่ การลากขึ้นรูป การลากขึ้นรูปถ้วยลึก การขึ้นรูปแบบริมขอบ การขึ้นรูปแบบการหมุนรีดขึ้นรูป และการขึ้นรูปแบบพับย่น การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการดึง ได้แก่ การขยายตัวโดยการดึงยืด การดึงยืดขึ้นรูป และการขึ้นรูปโดยการยืด การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการดัด ได้แก่ การดัดขึ้นรูปโดยแม่พิมพ์เคลื่อนที่แนวเส้นตรง และการดัดขึ้นรูปโดยแม่พิมพ์เคลื่อนที่หมุน และสุดท้ายการขึ้นรูปภายใต้สภาวะการเฉือน ได้แก่ การเฉือนโดยการเคลื่อนที่ และการเฉือนโดยการบิด ต่อมาอาจารย์จะยกตัวอย่างกระบวนการขึ้นรูปภายใต้สภาวะต่างๆให้ฟังเล็กน้อยนะคะ การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการกดหรือการอัด Compressive Condition หนึ่ง การรีด เป็นการลดความหนาของชิ้นงาน หรือการเปลี่ยนแปลงพื้นที่หน้าตัดของชิ้นงาน สามารถทำได้ทั้งการรีดร้อนและรีดเย็น สามารถขึ้นรูปชิ้นงานที่มีพื้นที่หน้าตัดไม่ซับซ้อนมากนัก เช่น ขึ้นรูปตัว I ตัว T และตัว L ซึ่งการรีดให้มีพื้นที่หน้าตัดของชิ้นงานบางลงมากๆ ต้องผ่านลูกรีดหลายๆชุด สอง การขึ้นรูปแบบแม่พิมพ์เปิด เป็นกรรมวิธีการขึ้นรูปโดยการใช้แรงอัดของแม่พิมพ์ ซึ่งเปิดอิสระ อัดลงบนชิ้นงานโดยตรงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างอิสระด้านข้าง ส่วนด้านบนและด้านล่าง รูปร่างจะเป็นไปตามรูปร่างของแม่พิมพ์ สาม การขึ้นรูปแม่พิมพ์ปิด เป็นกรรมวิธีการอัดขึ้นรูป โดยการวางชิ้นงานในแม่พิมพ์ จากนั้นอัดแม่พิมพ์ประกบกัน ชิ้นงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามรูปร่างภายในของแม่พิมพ์ สี่ การปั๊มนูนขึ้นรูป เป็นกรรมวิธีการอัดขึ้นรูปชิ้นงาน ให้มีลักษณะผิวชิ้นงานนูนขึ้นมา นิยมใช้ในการผลิตเหรียญตรา ห้า การรีดขึ้นรูป เป็นกรรมวิธีการอัดขึ้นรูปโดยการลดพื้นที่หน้าตัด หรือลดขนาดของชิ้นงานลง กระทำโดยการบรรจุแท่งชิ้นงานภายในแม่พิมพ์ จากนั้นอัดชิ้นงานให้ไหลออกผ่านปากแม่พิมพ์ การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการดึงและการกด หรือการอัด หนึ่ง การลากขึ้นรูป เป็นกรรมวิธีการขึ้นรูปชิ้นงานผ่านแม่พิมพ์ปิด ที่ติดตั้งในทิศทางการขึ้นรูป ตัวแม่พิมพ์ทำหน้าที่ลดขนาดความหนาของชิ้นงาน การขึ้นรูปชนิดนี้สามารถขึ้นรูปได้ทั้งชิ้นงานรูปทรงตันและรูปทรงกลวง สอง การลากขึ้นรูปถ้วย Deep Drawing การลากขึ้นรูปภายใต้สภาวะแรงดึงและแรงอัด เริ่มต้นจากพันทำการลากแผ่นชิ้นงานเข้าสู่ได โดยแผ่นชิ้นงานมีการเปลี่ยนแปลงขนาดความหนาเพียงเล็กน้อยหลังจากการลากขึ้นรูป การลากขึ้นรูปถ้วยสามารถแบ่งออกได้หลายกรรมวิธีการผลิต เช่น การลากขึ้นรูปถ้วยครั้งเดียว เหมาะสำหรับชิ้นงานขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดเล็ก และมีความลึกน้อยๆ การลากขึ้นรูปถ้วยหลายครั้ง สำหรับชิ้นงานขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดใหญ่ และมีความลึกมากๆ การลากขึ้นรูปถ้วยแบบย้อนกลับ ประกอบด้วยพันสองตัว อยู่ด้านบนและด้านล่าง ตัวบนทำหน้าที่ลากขึ้นรูปครั้งแรก ส่วนตัวล่างจะทำการลากขึ้นรูปย้อนกลับ สาม การขึ้นรูปแบบริมขอบ เป็นกรรมวิธีการขึ้นรูปโดยการผสมผสานระหว่างแรงอัดและแรงดึง โดยพันกับไดมีขนาดใกล้เคียงกัน จุดประสงค์ของงานชนิดนี้คือ ต้องการขยายรูชิ้นงานภายในให้โค้งมน เช่น การทำแหวนรองเกลียว สี่ การขึ้นรูปแบบหมุนรีดขึ้นรูป Spinning เป็นกรรมวิธีการขึ้นรูปโลหะแผ่น โดยการรีดชิ้นงานด้วยลูกกลิ้งไปตามแกนหมุน ห้า การขึ้นรูปแบบพับย่น เป็นกรรมวิธีการขึ้นรูปชิ้นงาน เพื่อต้องการรูปทรงเฉพาะแห่งบนชิ้นงาน เช่น ต้องการรอยโป่ง หรือรอยย่นบริเวณขอบชิ้นงาน การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการดึง หนึ่ง การขยายตัวโดยการดึงยืด เป็นกรรมวิธีการขึ้นรูปโดยการใช้แรงดึงกระทำตามแนวแกนของชิ้นงาน เป็นการเพิ่มขนาดชิ้นงานตามทิศทางการขึ้นรูป สอง การดึงยืดขึ้นรูป เป็นกรรมวิธีการขึ้นรูปโดยการยืดขอบของชิ้นงานทั้งสองด้าน จากนั้นพันจะทำการขึ้นรูปชิ้นงาน ทำให้เกิดการดึงยืดชิ้นงานไปตามแนวแรงกระทำของพัน ชิ้นงานที่ได้จะมีความหนาลดลง ซึ่งแตกต่างจากการลากขึ้นรูปถ้วยที่ความหนาจะไม่แตกต่างจากเดิม การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการดัด หนึ่ง การดัดขึ้นรูปโดยแม่พิมพ์เคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรง พันจะเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงกระทำต่อชิ้นงานซึ่งวางอยู่บนแม่พิมพ์ สอง การดัดขึ้นรูปโดยแม่พิมพ์เคลื่อนที่แบบหมุน การดัดแบบนี้มีหลายประเภท เช่น การดัดรีด การดัดแบบหมุนรอบ และการดัดแบบวงกลม การขึ้นรูปภายใต้สภาวะการเฉือน หนึ่ง การเฉือนโดยการเคลื่อนที่ การเฉือนเกิดจากพื้นที่หน้าตัดของชิ้นงานเกิดการเคลื่อนตัว ซึ่งเกิดจากการกระทำของแม่พิมพ์ สอง การเฉือนโดยการบิด การเฉือนเกิดขึ้นจากพื้นที่หน้าตัดของชิ้นงานเกิดการบิด หรือเกิดการเทคโมเมนต์เข้าไปทำให้เกิดการฉีกขาดของชิ้นงาน สำหรับกระบวนการขึ้นรูปโลหะเบื้องต้นก็จะบอกถึงการขึ้นรูปด้วยแรงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งหลักการข้อดีข้อเสีย defect ที่อาจเกิดขึ้นในแต่ละกระบวนการ รวมถึงการคำนวณการให้แรงในแต่ละกระบวนการ เราจะพูดในแต่ละบทของการขึ้นรูปแบบต่างๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ